เศรษฐีใจบุญนะคะ ท่านได้มาปัดเป่าแล้วก็ได้มากราบไหว้ กลับไปก็มีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ได้นำขนมน้ำมาถวายองค์ปู่มาขอพร แล้วก็ได้มาปัดเป่ากับอาจารย์ไตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาจุดธูปนะคะ เพื่อที่จะขอโชคขอลาภนะคะ อ่า มีโชคมีลาภนะคะ เกื้อกูลนะสาธุสาธุใครเข้ามาแล้วเข้าจอเข้าใจกดไลค์กดแชร์ สามารถขอพรปู่ แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานเสมือนว่าเราได้รอดใต้ท้องปู่ ให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งกายวาจาใจนะคะ สาธุสาธุนะคะจ้ะอันนี้เดี๋ยวให้นะคะอ่าจุดธูปนะคะ อธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็จุดธูปขอพรปู่ได้เลยนะคะเบนเตรียม
ครั้งแรกก็มาไหว้ขอพรให้มีโชคมีลาภทีนี้ก็ครูเบนก็จุดธูปให้ได้หนึ่งสองเก้า
อ๋อ
แต่ธูปมันหมุนเนาะธูปมันหมุน
<laughs>
กลับก็เลยว่าให้กลับหัวครูเบนว่าให้กลับเอาพอดีผมก็ไปซื้อกลับไปกลับมา <laughs> มาแบบผิดซ้ำซากซื้อหวยผิดซ้ำซากจนจนท้อน่ะจนจนไม่อยากซื้อปกติผมจะซื้อตัวละสองร้อยตัวละร้อยนี่แหละ
สาธุก็คือจากที่แบบไม่ได้ถูกมานานมากพอได้มาขอพรปู่แล้วก็ได้มีโชคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็
อ๋อ
โอ้เป็นเป็นปีนี้ไม่เคยถูกหวยเนาะผมไม่เคยถูกหวยแต่คนที่มาด้วยกันไอ้เท่าแก่แกแกได้ลอตเตอรี่แกไม่ไม่ไม่วางมาแกได้ลอตเตอรี่สองใบ
อ๋อ ที่มาขอพรปู่ด้วยกันทั้งทั้งหมดใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ เมียเมียเขาก็ถูกผัวเขาก็ถูกแต่เขาไม่วางมาวันนี้เพราะว่าเขาเตรียมพรุ่งนี้เขาจะมีงานที่บ้านไปทำบุญให้ย่าเออทำบุญให้ย่าเขา
อืม ค่ะ อืม สาธุแปลว่าที่มากันวันนั้นที่มาขอพรปู่นั้นถูกกันทุกคน
ถูก
โอ้ <laughs> สาธุสาธุนะคะที่แบบไม่ทั้งเป็นเรื่องการงานเรื่องโชคลาภพอมาหาปู่ครั้งแรกก็มีโชคเลยพอกลับมาแล้วมาขออีกก็ได้อีกใช่ค่ะ
ใช่ ผมเมื่อคืนผมก็นอนนึกเออวันนี้ต้องตั้งใจมา
อุ้ย
จะ
อุ้ยขนลุกมากเลยโอ้ยปู่ก็ให้คักดีใจเด้อ
สองมา แต่เมื่อเช้าผมตื่นมาผมก็นั่งสวดมนต์
ดีใจมากเลย ค่ะ
ก่อนจะมานะนั่งสวดมนต์ประมาณครึ่งชั่วโมง
เออ
แล้วก็ตั้งจิตมาหาปู่ว่าขอโชคขอลาภท่านน่าจะให้อยู่นะเพราะมีความตั้งใจ
ขอพระอาจารย์ที่ปั้นนะคะคือท่านไปปั้นที่ไหนรางวัลที่หนึ่งออกที่นั่นแล้วท่านบอกว่าจะปั้นแค่สามที่นี่ที่เป็นที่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 สามที่สุดท้ายแล้วใช่ค่ะที่ที่สองนั้นถูกถูกสิบสองล้านที่ท่านมาปั้นแต่ว่ารอบเนี้ยนะคะก็เลยบอกว่าถ้าใครถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งงวดนี้หรืองวดไหนก็อยากให้ได้เป็นเจ้าภาพบวงสรวงเพราะว่าทาสีแล้วแต่ยังไม่ได้บวงสรวงก็เลยว่าปูถ้าให้คนอ่าถ้ามีคนถูกนะบวงสรวงจะได้ยิ่งใหญ่
โอ้ โอ้ จะ
ใช่
โอ้ยการ ขอลูกขอหลานเด้อปู่ รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่ง จะได้มาเป็นเจ้าภาพบวงสรวงให้อลังการเลย ผมฝันว่าผมไปที่สักแห่งหนึ่งที่ไหนผมไม่รู้แต่มันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพญานาคมีอะไร
เออ
เต็มไปหมดนี่แหละแล้วผมก็ไป มองไปดูก็เห็นในธูปเขาจุดไว้นะ ข้างบนก็เป็นเก้าสี่ มองมาข้างล่างก็เป็นเก้าสี่ ที่นี่ผมก็เดินไปอีกที่แห่งหนึ่ง ก็ไปคุยกับ คนเฒ่าในความฝันนะคนเฒ่าคนแก่นี่แหละ
ค่ะ
ก็ท่านก็บอกว่า อย่าลืมเก้าสี่ผมก็เลย ผมก็เลยตั้งมั่นว่า ข้างบนก็เป็นเก้าสี่ มองมาข้างล่างก็เป็นเก้าสี่ ที่นี่ผมก็เดินไปอีกที่แห่งหนึ่ง ก็ไปคุยกับ คนเฒ่าในความฝันนะคนเฒ่าคนแก่นี่แหละ
ค่ะ
ก็ท่านก็บอกว่า อย่าลืมเก้าสี่ผมก็เลย ผมก็เลยตั้งมั่นว่า